แต่มันจะไม่จบอ่ะดิ เกเจอร์ตายเกเจอร์ตาย
โอเค
สวย
โอ้โหไม่ถอดหนีด้วย
เกเจอร์ตายเกเจอร์ตายรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมีกอบเกิดมีกอบเกิด
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
ปกติตอน
Welcome to Mobile Legends!
กูไม่รู้กูหนีอะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
นี่ลิเลีย
Smash them!
เรียกมันทำอะไรได้เนี่ยไม่รู้ skill เลยรู้ แค่มันสับเงาได้เอ้ยสับรองเท้าได้
All troops deployed!
มันก็ปา skill ของมันไปเรื่อยแล้วมันก็ไฮโน่
ไฮโน่เหรอ
มอส เออมอสรู้มันแค่นั้นแหละ
มันโดนตัวเองอะ จำไม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าตัวมันอันตรายตรงไหนไงรู้แค่มันมีเลือดสองหลอดแค่นี้
นี่ เมีย
สวยสวย ไปไหนอะลาปูอ๋ออยู่นู่น
กูอยู่นี่ ตัวจริง
นี่ไง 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 นี่ไง
ตัดไหม
ตัดเลยดอยตัดของดอยเลยบอสดักไปเลย
โอ้ไม่ถึง
อืมแทงซะแทงซะ ลั่นนะ
ตีป้อมเดี๋ยวเดียว ตีป้อมตีป้อม
เว้ยล่างล่าง
เทคทูเทคทู
มี
ป่ามันจบบนนะป่าจบบนป่าจบบน
เดี๋ยวเขาก็หาหรอกว่าเป็นอะไรกับผมอะไรอย่างงี้ ไม่พี่ย้ำผมบ่อยจังไม่น่าได้แล้วมัน
ไปละข้าง
โอ้ล่างสไตล์สอง
จะสี่แล้ว
กำลังวิ่งไปเชข้างล่างหน้าหนุกจัดเลย
โอ้สไตล์สาม ไอ้มอสตัดด้วย เดี๋ยวได้ไหม
เอาไอ้เหี้ยกดหนึ่งไม่โดน ไม่มีอะไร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 โอ้
โอเค reset reset reset
กูกดหนึ่งไม่โดน แต่มันยังไม่จบอ่ะดิ แต่มันยังไม่จบอ่ะดิไปอาจ้า ไอ้เหี้ย
เรียมจะตัดเวฟเหรอ
กูกดหนึ่งกูไปกดเลื่อนแบบ มาอยู่มาอยู่ดอยนัวไปเลยนัวไปเลยดอยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ดอย เราไปเอาเสียโอเคเอาเสียก็ได้เสียก็ได้
เราอยากเขาเสีย
รับปูตายรับปูตาย
เราไปยืนลึกๆอย่างกันทำไม
มันแบบ มันจะเปิดสูตรมั่งแบบ
มันมั่นใจอะ
เกียร์สูงอ่ะ
แต่ผมล็อกขาหมูได้นะดูนะดู
ต่อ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 มา
โอเค
เดี๋ยว
เปิดเลยเปิดเลย
กดดาวไปตินให้
สองล็อกสอง
สวย
ได้เต่า ทำไมผมไม่ได้เต่าวะ
โอ้ยฟิกฟิกเมนฟิกเมนฟิกนะ สูงหรอไอ้นี่สูงหรอเจ๊กูตอดเอนี่มาให้ละ
กูดักฆ่าแม่งซะ
กูดักฆ่าแม่งซะด้วย กูดักฆ่าแม่งซะด้วย อือ อือสวยเจ๊ ไปละ
15อยู่มา
กูดักตัดเขียวมันซะด้วย วันไหน
มา
ตีช้าจัง กูช่วยขุดตังค์ อุ๊ย ฮะ
มอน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 
อะไรเรียกทำไมล่ะช่วยอะไรได้ล่ะเอาบังกระสุนให้เอา
คือตังค์จะเป็นเหตุไอ้สัส
ใครอยากได้เฟียเฉยๆหรือเปล่าแหมมอสนี่
แม่ง โอ้โหมา
เดิน เราสุก้าอีกแล้วเดี๋ยวตายแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยมาทิว
จริงๆเข้าบ้านครับแล้ว
ไม่รู้เลยว่ะ
ดอนมันมุดมาบน เฮ้ยแต่เหมือนเฟสดีมันอยู่บนด้วยมั้ง
ไม่มีอะไร โอ้ย
มอสดักอยู่
ทักทายกันแบบตีป้อมผมไม่รู้ทำอะไรเขา ตีทีหนึ่ง
รอ30 วิ
8 บาทผมก็เอา
เออไม่ได้อยู่ล่าง
ตี
เอาไปก่อนเสร็จไปแล้ว
เนี่ยมันจะเอาอ่ะ
โอ้ ยมันโมโหมันโมโหอ่ะมันฟิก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 
มันไม่ตายวะ
โอ้ยเป็นอะไรตีด้วย บาครั้ง
เอาเยอะเลย
มาตี
ไอ้เหี้ย มันหมดอยู่นะไอ้ลาบูฟูอะไฟนี้มันไม่มีฟิกละ
เฮ้ยมาต่อดีกว่ามา
เป็นดินจะตาย โอ้ยเหี้ย
เทนเจอร์วาร์ปกลับบ้านแล้ววิ่งไปนะหลัง
อืม เกนเจอร์ตายเกนเจอร์ตาย
ปาเข้ากำแพงเลย
Killing spree!
ตอนกลาง
Superb tanking!
อุ้ย พิเฟียโดดออกได้ด้วย อืม โอเค
ไปมานะ
เจอกัน ในวันที่ส้มไม่หวาน
เจอกันเลย
เอ้ยไอลิเลียมันใช้ไฮโน่ไปแล้วอะไฮโน่มันอันตีปะ
ไม่รู้เลย
นั่นเลยไม่เคยได้ตัวแม่ง
อ้าวเราแยกเต่าแล้วพวกเรา
ไอเคไม่ไปโซนแล้ว
นั่นคือเวท
อืมฮึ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  ก็ให้ตัดก็ให้ เจ็บนะครับเจ็บนะครับ
<laughs> ลาปูลาปูดาเมจไม่พอวะ
เจเจมาล่างเจเจ
ฟันแล้วเลือดเด้งแทนเลย
แตกเลย
Your team destroyed a turret.
เป็นลิงขึ้นบน
ไม่เป็นตาย
ร่างสองสยอง
อ้าว กระโดดติดคือวะ
มาทิวไปกับเอ็ดเกอร์
ก็เลยปิดบนนะ
อือหือ
ไปก่อนอะไร
หือ เชี่ยอะไรวะเนี่ยสี่ตัวแล้ว
อ่า
Your team destroyed a turret.
อืม ทิ้งกลางมาด้วย ไม่ได้ก่อนติรับมันติไป
ลาปู
รู้สึกหาย
Ally has been slain.
เป็นผู้ดี
Killing spree.
เดี๋ยวมาตามต่อได้นะ
The enemy has slain the turtle.
โอ้ถึกแค่พ่อหนุ่มเอ้ย
ตัวมันเอกเลย ไม่ได้กลับบ้านกลับช้า
Rampage.
ข้างล่างมันลากแล้ว
Been destroyed.
เนาะ
อ่า
Your team destroyed a turret.
เนี่ย ดอยให้มอสช่วยกันเบสเลย
อยู่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด เฮ้ยไม่นี่ไปละ
To the dark night.
กลัวเหรอ
โอเค
เฮ้ยข้างหลังตายหมดหลังตายหมด
Has been slain.
เฮ้ยสุดยอดว่ะแล้วผมไม่ตายฟรี
ว่า
ทำดีละดอย
ไม่มีที เขาอยากจะลุมกระทืบผมอ่ะ
ไม่ถึงเท่าไหร่ชัยชนะไม่เกิด
จริง
I'll free you from your flesh.
ดูได้
อย่าป้อมอย่าตีอย่าตีหนูป้อมอย่าตีหนู
ดู เรื่อย มีอะไรไหมหรือมันไม่แค่ทะเลาะ
ทะเลาะนิดหน่อยทะเลาะนิดหน่อย
ทะเลาะกันนิดหน่อย
ได้ป้อมบนฟรีอ่ะ
เกี่ยวจริง
Enemy has been slain.
ทะเลาะนิดหน่อยอาจจะมีเรื่องขึ้นมาก
มันจะมีเลือดนิดนึงอ่ะ
เออขอโทษครับพี่ผมแซวพี่นิดหน่อยครับพี่
Ah, the sweet aroma of
ที่ไม่เจอตัวอะไรกันอ๋อผมรอดับที่หลังนะครับไม่เจอแล้วตัวอะไรกัน
สับไปแล้วนะเฟรดิสับไปแล้วเฟรดิสับไปแล้ว
อยู่คนห้าครับ
Feel the sting.
เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
Feel the sting.
หนีอันนี้แดนหนี
Killing spree!
เข้าผมเข้า
Enemy has been slain.
ได้ดาบดำละ ไหวหมด
ชอบที่มันดีเทียเยอะดิ โลมปลอมแต่
อืม แม่งโลมเก๊จัดอะแต่เกมนี้คือแบบตำแหน่งโลมนี่คือแบบตำแหน่งเก๊จัดเลยนะ
แต่เกมแม่งคอเพเป็นป่าละไม่เป็นละ แม่เป็นป่าที่ไม่ต้องฟาร์มออบเจกต์ด้วย จะเป็นพุทธเก่งดีนะ ชอบเอามาแบก แรงไม่สูง
I could taste your fear.
Helcurt มอส Helcurt แบกแรงโหดสุดละ ใช่เอ๋
ต้องยอมรับมันรีเลือดไวมากเลยพาสซีฟมันดี
ใช่ใช่
ถ้ามันรีเลือดไม่ไวมันจะอ่อนลงไปเยอะอยู่
ทำบนให้ละ
Betrayer? <laughs> I only served the Abyss for my own ends.
โอเคสวยเอ้ยได้บาเรีย ได้บาเรียต่อในที่เกิด
Hide! The shadows are coming for you.
เมย์ตายเมย์เอ้ยไม่ใช่เอมาคิวตาย
แต่กลางมันยังมีนั่นอยู่อ่ะ
โอ้กลางมันมีบาเรียว่ะ
การที่เข้าทัน การที่เข้าทัน
โอ้ไม่ตายนิดเดียวเมย์
เข้า
สวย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 
ได้ตัวหนึ่งโอเคขับสวยมา
มอน มอนเนียนมอนเนียนบนได้มอนเนียนบนได้
มีเลย มีสวยครับให้
โอ้จะตายหมาดิเฉาะแม่งซะ ไปทำคลิปให้ทำหน้าที่ assassin ที่ดี
อย่าอย่าอย่า
การเข้า ทำหน้าที่ตุ๋ยบ้านที่ดี โอ้ยฟิกฟิกฟิกแครี่ฟิก
มีเมียนติ
มีสับปะนี่ โอ้โหมีด้วย
ได้ดู
ถ้าออกอยู่ข้างหน้าดอย โอ้โหโอ้โหมันไม่ตายสักทีว่ะมันสักอะไรอ่ะ
โอ้ย เจอตัวแก้ยาก
อันนี้นัวได้
In shadow.
อุ้ย สยองขวัญ
Look upon me and witness the end of time.
ตรงกลางไม่มีอะไร ผมไปรับบนไง
รัน
No one escapes my hunt.
โอ้ทีเดียวไม่ตายเมดฟิก ไปแล้ว
Enemy battle spell on CD.
เรามีมาร์กเหรอเนี่ย
เออไม่กูจะดักเบิร์ดเมดเฉยๆเอ้ยมาดอยมาข้างบนให้ดอยดอยตัวมัดไว
ได้
อ๋อแท็กมือแท็กมือ
ตอนนี้อะไรมันเยอะจะได้ออกของกัน ได้เกาะนี่มาแล้ว
กรอบโบราณก็ช่วยเยอะนะตอนนี้
ไอ้มันตี
ออกมาหนึ่งแล้วพี่
โอ้ยชิบหายแล้วถึงไหนมาตีไหนแล้ววะกูยังไม่ทำเลย
ทำไปกันเดี๋ยวยื้อให้มันยังเปิดให้ได้
ได้ได้ได้คลิปบนชนะแล้วอ่ะวิ่งมาปิดอยู่
งั้นเดี๋ยวเรียกมันเรียกมัน
มาปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
รีบเดี๋ยว
ข้างหลังตายข้างหลังตาย
ตามเดี๋ยวตามไป
โอ้โห
ขอโทษ
ไม่เงยมันไม่ตายว่ะไอ้นั่น
หัวแตกเลย
ไอ้ดาบ
โลก ของซับเด้งแล้วนะ โลกของซับไม่
เอ้ดาบนั้นมันเด้งอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมไอ้นี่โลกของซับ
โอเค
ไอ้ เขียวๆอ่ะเด้งแล้วไม่ได้คูลดาวน์
ไม่ได้มาทีวะ
ออกอะไรต่อดีเป็นเนี่ย ไม่มา
ดอย
อะไรที่จะอึดสุดหรือต้องออกเกาะเหลือง
รอโดนเวทเยอะไหมฮะถ้า
ไม่รู้อะไรแรง คิดว่าโดนกายภาพเยอะนะเกนเจอร์อะไรพวกนั้นน่าจะ
อืมเดี๋ยวมันอันนั้นมันก็เสร็จแล้วอ่ะ
แล้วปีกอะไรไม่
หมวกเขียวว่าหมวกเขียวหมวกเขียว
เอามาเลือดล่ะ
ใคร
ไอ้ที่
ไว
กันโดนเบิร์ดอ่ะ
Feel the sting.
ไปไหม
เออเกนเจอร์มันแรงจัดเลยนะตอนนี้
ไปแล้ว
มันตีปะ ไปปิดอยู่ไปปิดอยู่ตรงนั้นแค่สามตรงนั้นแค่สามมาปิดให้อยู่
สี่สาม มันก่อเกิดไปก่อนดีกว่า โอ้
เมตาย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 
วิ่งกัน ทำให้หลอดรีแล้ว
อุ้ยจะตายแล้ว
เข้าหลังเซนเตอร์ได้สวย
เกเจอร์ล้มเกเจอร์ล้มก็เกิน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 ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เกิด
ตัดให้
มอดหมดเลย
มันดึงไปแล้ว
เป็นดินอยู่นี่เป็นดินอยู่นี่ เอาไอ้เฮียมึงเห็นกูเหมือนกันเหรอ
นี่มีอตินะระวังนะระวังโดนหัวแตกนะ ระวังนะระวังโดนเสาสแต็กหมดแล้วสแต็กหมดแล้ว
หนึ่งมอสต้องมอสรอเกียรติม่วงมอสจะได้เป็น มอสเอ้า ตาย
ไอ้เรื่องมีคนรอดเลย
โอ้ย
หมอน่าจะไปเกิดแล้วเมื่อกี้จากภาพ
ตายตายตายเอ้ยหลอดได้นะหลอดได้นะมาตาย4 ต่อ 5 4 ต่อ 5 4 ต่อ 5หลอดดีกว่าหลอดดีกว่าหลอดดีกว่า
รอดเลยนะเดี๋ยวลำขวาให้มันบังคับกันอยู่แล้ว
อืม
เจเจไม่ได้มาด้วย
รอเลือดแป๊บแต่ว่าช่วยตีหลอดได้รอ
ไม่อยู่
6,000 6,000รอ6,000สวยๆหลอดแตก หลอดปล่อยกลางอ่ะมอสมุดไปทำบนให้ได้
Join me in the darkness.
โอ้โดนเวทแรงครับ สุดท้าย เจ็บแรงมาก นี่เลย
A most unholy gift.
เออ
เฮ้ยแครี่ตาย มันก่อเด้งไปแล้วอ่ะ
มาเปิดนะตาเปิดนะ
สวยๆได้สวยๆสวยๆ
แทนเจ็บแทนเจ็บ
เอ็นเตอร์เอ็นเตอร์ตายเอ็นเตอร์ตาย
แล้วกูอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้ย passive ก็เด้งให้ดีโอเคมอสรอ passive รอบหน้า
มองนะมอง ถอยกันก็ได้ถอยกัน
โอ้
จับกันได้ไง โอ้โหมันมีตัวไล่หมดแล้ว
ไม่มี
โน โนอย่าสับผมโอเค โอ้โหไม่โดดหนีด้วย
เกเจอร์ตายเกเจอร์ตายรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยมีกอเกิดมีกอเกิด
โอเครับอยู่รับอยู่ไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยได้ป่าด้วยได้ป่าด้วยได้ป่าด้วยมันมีเกิดมีสับมันมีสับมันมีสับ
ระวังข้างหลัง เดี๋ยวอันตีซ้อนเนี่ยอันตีซ้อน
หมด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  ฮะ คือห้ากูรอดกูไปเลย ออกอะไรต่อดีอะเนี่ย กำลังไปกำลังไปกำลังไปเติมเลือดแล้วเติมเลือดแล้ว
คีบไม่หมด
กำลังไป
คีบหมดไปเนี่ย
หมด
จบได้นะจบได้จบได้ชิวชิว
เราจะมีคีบอีเวฟมีคีบเรื่องขวามีเรื่องขวา นั้นเข้าไป เจอเกิด
เลือดไม่ค่อยชิวแล้วว่ะ
ไม่ค่อย
เนี่ยเกิด
ป้อมเดี๋ยวนี้เดียวมีใครเป็นฮีโร่ไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเจ็บนะเราเจ็บมากเลยนะถอยนะ
ถอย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 เราคนน้อยกว่าแล้วคนน้อยกว่าแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยถอย
แม่งเอ้ยอยากเป็นฮีโร่อยู่วัดกำลัง วัดใจตัวเองอยู่
กดเกี่ยวแล้วแหละ เดี๋ยวทำเวท ถ้าตอนนี้ได้ป่าวหมอหรือว่าต้องทำช้ากว่านี้ ข้างล่าง
ส่วนใหญ่ทำตอน
อีก20 วิ
20เลยก็ได้ หรือจะให้มอสไปทำเผื่อมอสไปเนียนจบบ้านมันได้
อย่างนี้เหรอ มันทำให้ เดี๋ยวนะให้ก็ได้มัน
โอ้มันเห็นอยู่นะ
โอ้โหมันนานมา ถ้าเราทำก็ได้มอสเนียนว่าแบบมอสไม่ได้มา
เนียนนะเนียนนะ
เดี๋ยวมอสได้เดินตามคีไปได้ไง
ว่า
เอามอส
สวยแล้ว แม่งเห็นตอนเปลี่ยนหญ้าพอดี
ไปเลยไปเลย
ได้อยู่มอสเองมอสเอง
เราไปกระทืบใครได้บ้าง มีแต่คนใครยากกว่า
มันไม่เห็นตอนมอสมุดนะ เอ้ยมอสทำขวาไหมไง
ไม่ได้อยู่กลาง
ระวังนะไอ้นั่นมันแรงนะ
โอ้ยกูว่าเดี๋ยวเดินมาพาสซีฟหาย มาติดขวานะมาติดขวานะ
ที่แม่งเริ่มแรงแล้วอ่ะ
มันอยู่ขวาเยอะมันระแวงขวาจัดเลย
ไม่เห็นเฟรลินวะนี่แอบไปไหน
ตีได้ปะ
นี่
ตี
แอบอยู่แดงเลยตีได้ตีได้
<laughs> I only served the abyss.
ระวังนะมันไปนะมันไปก่อนมันไปก่อนไปก่อน
มันมา ถอยกันถอยกันตีไปกันไปกัน
สู้คนก่อนสู้คนก่อน
ทำขวาเสร็จแล้วแต่คิดยังไม่เข้าบ้านมันอาจจะทำไปละ
เฮ้ย
ฝีมือโหดขึ้น
ลา
รับ
เยอะ
ปูลาปู
ปูรับปู
เลยครับ
ลาปู
รับปูรับปู
เฮ้ยได้ carry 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 ได้รับปูด้วยนะได้รับปูด้วย
วิ Double kill.
จบแล้วจบแล้วชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว เฮ้ยจะไปไหน
พลาดแบบเดียว
หมอใจเย็นโอเค
อย่ากูจะตายอย่า โอ้เกือบตาย
โอเคมาทิวด้าแม่งช่วยเพื่อนดีเหลือเกิน
จริง
ใช่
ยังไงเราจบบ้านไหวไหม
โอ้พอกันพอกัน เอามามาแทงก็ได้มา
ไหวไหมหรือไม่ไหว ไม่ไหวจะได้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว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 
พอแรงเกิน
ไหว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 
โอ้ยังไม่ลง
โอเค
สวยมอส
โอ้เกือบแตก
Victory!
เหี้ยมันว่ะเฮียเคิร์ดตัวแม่งโคตรมันอะ มีใคร donate อะไรมาทุกคนไม่ได้ดูเลยกำลังมันแบบแม่งมันจัด
ได้เล่นแอดอะไรไม่ได้เล่นโลม
จริงไม่ค่อยจะ roam เท่าไหร่
ก็ มันยังทั่วถึงอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เปิดแน่นอน
โอ้ ขอบคุณมากครับแซมมี่ฝีมือโหดขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณมากครับ
อาจจะไม่ก